สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ เมสันกรีนวูดนะคะกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ประกาศปล่อยบ้านเช่าของตัวเองในราคา 15,000 ปอนด์ต่อเดือนนะคะ หรือตีเป็นเงินไทยราวๆประมาณ 672,000 บาท หลังจากที่มีข่าวลือนะคะว่าจะมีต่างประเทศนะคะ ยืมตัวไปเล่นค่ะ เมสันกรีนวูดนะคะไม่ได้ลงเล่นให้กับปีศาจแดงมาตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2022 นะคะ เนื่องจากว่ามีคดีนะคะกรีนวูดก็ยังไม่ได้กลับคืนสู่ทัพปีศาจแดงนะคะ ถึงแม้ว่าจะรอดพ้นจากข้อกล่าวหาทั้งหมดแล้ว จากสถานการณ์นี้นะคะ ก็ทำให้มีข่าวออกมาหนาหูมากๆนะคะ ว่าทางแมนยูเนี่ยต้องการปล่อยนักเตะที่เคยติดทีมชาติอังกฤษมาแล้ว 1 นัดนะคะ รายนี้ออกจากทีมโดยมีสโมสรอย่างยูเวนตุส อินเตอร์มิลาน และเอซีมิลานนะคะ ที่อยากจะยืมนักเตะรายนี้ไปค่ะและกระแสนะคะของกรีนวูดเนี่ยที่จะย้ายทีมก็มีมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เขาเนี่ยประกาศปล่อยเช่าบ้านของตัวเองนะคะ แต่ว่าก็มีรายงานมาว่าเอริกเทนฮากนะคะเฮดโค้ชของทีมปีศาจแดงเนี่ยก็ต้องการกรีนวูดนะคะ กลับมาสู่ทีม และให้โอกาสได้ลงเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็มีฝ่ายบริหารบางส่วนนะคะ ที่ไม่เห็นด้วยยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ว่ากรีนวูดเนี่ยจะได้กลับมาในเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือว่าจะถูกยืมตัวไปอยู่กับทีมไหนก็ต้องรอติดตามกันค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ 2 กันเลยนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ เปลี่ยนเป้าหมายมาล่าตัวมอยเซสไกเซโดกองกลางตัวเก่งของไบรตันแทนนะคะ หลังจากที่ยื่นข้อเสนอขอซื้อเมสันเมาท์จากเชลซีและโดนปฏิเสธกลับมาหลายครั้งนะคะ มิดฟิลด์วัย 21 ปีนะคะทำผลงานกับทีมนกนางนวลได้อย่างโดดเด่นนะคะ และกลายเป็นที่จับตามองของหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกรวมถึงทีมปีศาจแดงสิงโตน้ำเงินครามและอาร์เซนอลนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะทางแมนยูนะคะได้พยายามมุ่งเป้าไปที่เมสันเมาท์ทีมชาติอังกฤษของเชลซีนะคะ แต่หลังจากที่พวกเขาถูกปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดที่ 55 ล้านปอนด์นะคะ ก็ได้ตัดสินใจเปลี่ยนมาแย่งกองกลางทีมชาติเอกวาดอร์กับเชลซีแทนค่ะ แต่ว่าทางด้านของไบรตันนะคะ ก็ตั้งค่าตัวของไกเซโดเอาไว้สูงมากนะคะ โดยที่คาดว่าพวกเขาจะไม่ยอมปล่อยตัวนักเตะรายนี้นะคะ หากว่าได้ค่าตัวน้อยกว่า 80 ล้านปอนด์ค่ะ ซึ่งทางเชลซีนะคะ ก็ได้ยื่นข้อเสนอไปที่ 60 ล้านปอนด์แล้ว แต่ก็ถูกปฏิเสธกลับมาค่ะ ยังไงก็ต้องรอติดตามกันนะคะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถคว้าตัวไกเซโดมาได้หรือเปล่าค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ 3 กันเลยนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะกำลังพิจารณานะคะมอบหมายเลข 7 อันโด่งดังนะคะ ให้กับเจ้าหนูกานาโชนะคะ ดาวเตะวัย 18 ปีนะคะทะลุก้าวสู่ทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงอย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้ และด้วยผลงาน 5 ประตูและกับ 5 แอสซิสต์นะคะจาก 36 เกม จนทำให้เขาได้รับสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวนะคะ อีกทั้งก้าวไปติดทีมชาติชุดใหญ่ของอาร์เจนตินาด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะแมนยูนะคะกำลังเล็งมอบเบอร์ 7 ที่เคยเป็นของคริสเตียโนโรนัลโดนะคะ รวมถึงตำนานของสโมสรอย่างจอร์จเบสนะคะ เอริกคันโตนานะคะ และเดวิดเบคแฮมมาแล้ว ทั้งนี้นะคะหากการ์นาโชได้รับการสืบทอดเสื้อหมายเลข 7 นะคะ จะทำให้เขาเป็นนักเตะวัยรุ่นนะคะ อายุไม่เกิน 19 ปีคนแรกในรอบ 20 ปีนะคะ ที่ได้สวมหมายเลขตำนานนี้ค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ 4 กันเลยนะคะ เบอร์บาตอฟนะคะ อดีตกองหน้าทีมชาติบัลแกเรียนะคะ เชื่อว่ามาริชิโอ โปเชติโนนะคะเฮดโค้ชของเชลซีนะคะ มีส่วนทำให้ดีลระหว่างเมสันเมาท์และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เกิดขึ้นค่ะ มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษนะคะ ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับปีศาจแดงนะคะ แต่ถึงตอนนี้ดีลกลับยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควรนะคะ ซึ่งเบอร์บาตอฟนะคะ เชื่อว่าส่วนหนึ่งนะคะ เป็นเพราะพอชเนี่ยต้องการที่จะเก็บนักเตะเอาไว้ใช้งานในฤดูกาลหน้าค่ะ ซึ่งเบอร์บาตอฟนะคะก็ยังออกมาให้สัมภาษณ์อีกว่าผมแปลกใจที่เมสันเมาท์นะคะ ไม่ค่อยได้ลงสนามให้กับเชลซีในฤดูกาลที่แล้ว ผมไม่เข้าใจเหตุผลเบื้องหลัง แต่ตอนนี้เราต้องมาดูว่ามาริชิโอ โปเชติโนนะคะ สามารถโน้มน้าวใจให้เขาอยู่กับทีมต่อไปได้หรือเปล่าค่ะมาริชิโอนะคะต้องการคุยกับนักเตะทุกคนในทีมและดูสภาพจิตใจว่าเป็นอย่างไร ดูว่าพวกเขาต้องการทุ่มเทเต็มที่เพื่อเชลซีในฤดูกาลหน้าหรือเปล่าค่ะ และมาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ ทอมฮอลแลนด์นะคะ ได้เผยว่าเขาเนี่ยอยากให้แฮร์รี่เคนและซนฮึงมินนะคะ ย้ายไปที่เรอัลมาดริดและคว้าแชมป์มาครองค่ะ นักแสดงบทสไปเดอร์แมนนะคะ เปิดเผยว่าเขาเนี่ยเป็นแฟนบอลของไก่เดือยทองนะคะ โดยที่เขาเนี่ยเคยพบกับนักเตะของสเปอร์มาแล้วในอดีตนะคะ รวมถึงเคยเอ่ยปากชวนให้เอ็มบัปเป้นะคะ มาเข้าร่วมทีมในงานบัลลงดอร์นะคะ ปี 2021 ด้วยผลงานที่ล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งในปีนี้นะคะ ของไก่เดือยทองทำให้ฮอลแลนด์นะคะ ยอมรับว่าเขาอยากเห็นเคนและซนนะคะ ย้ายไปอยู่ทีมที่ดีที่สุดในโลกอย่างเรอัลมาดริดนะคะ และก็คว้าแชมป์ UCL มาครองสักครั้งในอาชีพค่ะ และฮอลแลนด์นะคะ ก็ได้เผยสิ่งที่อยากพูดกับแฮร์รี่เคนนะคะ ว่าผมคงต้องบอกว่าไปเรอัลมาดริดนะคะ ไปเพื่อกลายเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกคุณคู่ควรกับสิ่งนั้นค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย